กว่าจะได้เป็นนักบินขับไล่ไทยต้องฝึก การคัดเลือกโหดสุดฝึกบินกว่า สองร้อย ชั่วโมง และมีเพียงไม่ถึง สิบ ท่านเท่านั้น ป๊าพี่พี เอฟ ซี น้องเดียพึ่งรู้ว่ากว่าจะได้เป็นนักบินที่ขับไล่ขับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ในประเทศไทยนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องฝึกหนักสุดๆ แล้วต้องเรียนอีกถึง ห้า ปีเลยพี่พี เอฟ ซี กับสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องเว้ยสุผู้สุคนน้องมื้อนี้ก็เข้าสู่ทั้งสองน้องเดียสาวลาวคือเก่าเนาะมื้อนี้น้องเดียก็ยังบ่ทันได้เอาแม่ออกมาเข้ากล่องนำอีกคือเก่าเนาะเพราะว่าเรายังไขมันหันแต่ว่าไข้แน่แล้วการเป็นวินแต่ว่าตอนนี้ยังเจ็บหัวเนาะเพราะว่ามีอาการไข้นำพ่อพี่น้องมื้อนี้น้องเดียไล่ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะซึ่งน้องเดียอยากเอามานำเสนอ พี พี เอฟ ซี ป๊าน้องเดียหาก็หูว่ากว่าจะได้เป็นนักบินที่ขับ เอฟ สิบหก ในประเทศไทยบอกเลยเลยว่าเราต้องทนแล้วก็เฮียนเก่งสุดๆเนาะกว่าจะได้เป็นป๊าน้องเดียชื่นชมสุดๆพ่อพี่น้องเกิดมาน้องเดียก็เพิ่งฮู้ฮู้ครั้งแรกแทบอึ้งหั้นนะ พี พี เอฟ ซี อ่ะ พี พี เอฟ ซี มินบอกน้องเดียในเด้อว่าน้องเดียเอาคลิปวิดีโอนี้มานำเสนอนี่บ่เป็นหยังบ่สามารถนำเสนอไลบ่ถ้าสมมุติว่าบ่ไล พี พี เอฟ ซี มินบอกน้องเดียเด้อน้องเดียจะได้ลบออกเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้น้องเดียอยากเอามานำเสนอเพราะว่าเพื่อเป็นความรู้เนาะเพราะว่าครั้งแรกที่เฮาที่น้องเดียบ่ทันรู้เลยว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตว่ากว่าจะได้เป็นการที่เฮาจะได้เป็นนักบินขับ เอฟ สิบหก นี่ต้องใช้เวลาเรียนถึงห้าปีแล้วก็เรียนเก่งแล้วก็ต้องฝึกโหดที่สุดเนาะ พี พี เอฟ ซี ไปตอนนี้ไปรับชมคลิปกันเลยบอยเลยว่าหล่อสุดๆเนาะแล้วก็เก่งสุดๆเนาะไป
จุดเริ่มต้นของ เอฟ สิบหก ในไทย เอฟ สิบหก เริ่มเข้าประจำการในไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไทย เป็นประเทศแรกในอาเซียนที่ได้ใช้เครื่องบินรุ่นนี้ ได้รับการจัดซื้อจากสหรัฐ และยังร่วมพัฒนาเทคนิคการบินกับพันธมิตรมาโดยตลอด สเปคโหดๆที่ควรรู้ ความเร็วสูงสุด มอค สอง หรือ สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบินสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร วิ่งขึ้นได้แม้รันเวย์สั้น ระบบเรดาร์ล้ำสมัย ตรวจจับศัตรูได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร ฝูงบินสำคัญในไทย ฝูงบิน หนึ่งร้อยสาม กองบิน หนึ่ง โคราช ฝูงบิน สี่ร้อยสาม กองบิน สี่ ตาคลีบางลำผ่านการอัปเกรดอย่าง เอ็ม แอล ยู เปลี่ยนระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ให้ทันสมัยเทียบเท่ารุ่นใหม่ อาวุธครบมือ จรวด เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ อัมรามยิงกลางอากาศ นำวิถีอัตโนมัติ ระเบิดนำวิถีเพฟเวย์ เจาะเป้าแม่นยำ ปืนกล วอลแคน ยี่สิบ มม ยิงเร็วสุดๆ ถึง หกพัน นัดต่อนาที ปกป้องน่านฟ้า ร่วมภารกิจฝึกซ้อมนานาชาติ เช่น Cobra Gold และ Pitch Black พร้อมรบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นักบินไทยกับ เอฟ สิบหก นักบิน เอฟ สิบหก ต้องผ่านการฝึกอย่างเข้มงวด รวมถึงการบินจำลองใน simulator และฝึกในสนามจริง ถือเป็นมือหนึ่งของฟ้าไทย ที่ต้องมีทั้งความแม่นยำ และการตัดสินใจในเสี้ยววินาที ใครเคยเห็น เอฟ สิบหก บินผ่านหัวบ้าง หรือเคยได้ยินเสียงคำรามจากฟ้าคอมเมนต์มาได้เลย
เป็นนักบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทย ไม่ใช่แค่เรียนเก่งหรือร่างกายแข็งแรงเท่านั้น ผู้สมัครต้องผ่านการคัดเลือกสุดโหด จากหลักพันเหลือเพียงหลักสิบ ต้องเรียนในโรงเรียนนายเรืออากาศถึง ห้า ปี ก่อนจะได้บินจริง ต้องฝึกบินเครื่องเล็กกว่า สองร้อย ชั่วโมง แล้วจึงเข้าสู่หลักสูตรนักบินขับไล่ ซึ่งต้องใช้สติ สมาธิ และความแม่นยำระดับสูงสุด ทุกวินาทีบนท้องฟ้าคือการตัดสินใจเป็นหรือตาย และสุดท้ายมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ที่จะได้ขึ้นนั่งประจำการบน เอฟ สิบหก เอฟ ห้า หรือกริพเพนของจริง นี่แหละคือเจ้าเวหาที่ไม่เคยเกรงกลัวต่อผู้รุกรานน่านฟ้าไทย
เก่งสุดๆพี่
นี่คือพลังที่ทำให้ขอบฟ้าไม่สิ้นแสง
โอ้สุดๆเลยอ่ะพี่ เอฟ ซี เลย โอ้โห เก่งมากทหารไทยเก่งสุดๆ อันนี้ชื่นชมจริงๆเนาะ กว่าจะไล่ขับเครื่องบินไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะพี่ เอฟ ซี ความเก่งนี่ต้องมาเต็มเลยแล้วก็บอกได้เลยว่า อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะพี่ เอฟ ซี บ่แปลกใจเลยที่เขมรกลัวหัวโหดอยู่ในรูโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้สวยมากพี่ เอฟ ซี ว้าวโอ้โห สุดยอดอ่ะ อืม อ๋อ สุดยอดเลย เอฟ สิบหก กริพเพน กองทัพอากาศไทย
รู้หรือไม่ว่า กว่าจะเป็นนักบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทย ไม่ใช่แค่เรียนเก่ง หรือร่างกายแข็งแรงเท่านั้น ผู้สมัครต้องผ่านการคัดเลือกสุดโหด จากหลักพันเหลือหลักสิบ ต้องเรียนในโรงเรียนนายเรืออากาศถึง ห้า ปี ก่อนจะได้บินจริง ต้องฝึกบินเครื่องเล็กกว่า สองร้อย ชั่วโมง แล้วจึงสอบเข้าหลักสูตรนักบินขับไล่ ซึ่งต้องมีสติ สมาธิ และความแม่นยำระดับสูงสุด ทุกวินาทีบนท้องฟ้าคือการตัดสินใจเป็นตาย และสุดท้ายมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ได้ขึ้นนั่ง เอฟ สิบหก เอฟ ห้า หรือ Gripen ของจริง นี่แหละยอดรู้หรือไม่ว่า กว่าจะเป็นนักบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทย ไม่ใช่แค่เรียนเก่ง หรือร่างกายแข็งแรงเท่านั้น ผู้สมัครต้องผ่านการคัดเลือกสุดโหด จากหลักพันเหลือห้ลักสิบ
โอ จากหลักพันเหลือแค่หลัก
ต้องเรียนในโรงเรียนนายเรืออากาศถึง ห้า ปี ก่อนจะได้บินจริง ต้องฝึกบินเครื่องเล็กกว่า สองร้อย ชั่วโมง แล้วจึงสอบเข้าหลักสูตรนักบินขับไล่ ซึ่งต้องมีสติ สมาธิ และความแม่นยำระดับสูงสุด ทุกวินาทีบนท้องฟ้าคือการตัดสินใจเป็นตาย และสุดท้ายมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ได้ขึ้นนั่ง เอฟ สิบหก เอฟ ห้า หรือ Gripen ของจริง นี่แหละยอดมนุษย์เหล็ก
คือนักบินเนี่ยสอบเข้าไปเนี่ยเหมือนกัน คือก็จะจะดูทั้งเชาวทั้งสติปัญญาทั้งไหวพริบ
ครับ
อะไรต่างๆ แล้วการแยกประสาท เพราะแบบเวลาไปไป test เนี่ยเขาจะได้เป็นแอป aptitude test แอปแบบ abnormal อ่ะดูว่าเรามีภาวะคนปกติดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยโมโหฉุนเฉียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยหกร้อยข้อถามคำถามง่ายๆให้คุณทำภายในหนึ่งชั่วโมง
ครับ อา
มันเท่ากับว่าตอบต้องไม่คิดอ่ะถูกปะ
อืม
อยู่บ้านฉันชอบ
พูดเลยอาตอบเลย
ตอบเอออะไรเงี้ย ตื่นมาฉันจะอะไรเงี้ยต้องทำก็มัวมัวมัวไปเรื่อยไปเรื่อยอ่ะเอาตามความคิดทีนี้ถ้าเราก็เฮ้ยทำไมมันง่ายจังก็ทำไป พอทำไปปั๊บพอไปถึงข้อที่ร้อยมันกลับมันกลับมาอีกทีแล้ว
อา
อยู่บ้านฉันจะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นคำถามที่บิดอีกนิดนึงบิดอีกนิดนึงบิดอีกนิดนึงอ่ะผมเข้าใจว่าคนที่ตรวจข้อสอบเนี่ยคือมันไม่มีใครทำครบหกร้อยแต่เขาจะดูโฟลว์ว่าของเราเนี่ยทำเป็นยังไง
อา
พอเสร็จปั๊บอาจจะมีเอาเอาข้อที่ร้อยสามแปดไปจับกับข้อที่หก
เพราะมันคล้ายกัน
ว่า คุณมีความขัดแย้งในตัวเองหรือเปล่าคุณอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อา อืม
แล้วถ้าเรามัวแต่คิดแล้วเราไปโกหกถึงเวลามันก็ทำข้อสอบได้น้อยอะไรเงี้ยมันก็จะมีคะแนนคะแนนคะแนนอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งว่าแยกประสาทเช่นมีทางเดินสองอันแล้วให้ปากกาแบบเขียนเขียนบนบนกระดาษอ่ะเขาก็จะมีแบบสีน้ำเงินกับสีแดง
อืม อา
แล้วก็จะมีจุดตามสีอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่า พ่อชื่ออะไรพอถามปึ๊กแล้วเขาจะเคาะไปด้วย
อ่า
ไอ้มือของเราเนี่ยต้องต๊อกตามเสียงเคาะเหมือนเอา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 ตะเกียบเคาะโต๊ะอ่ะป๊อกแล้วก็ป๊อกซ้าย
อ่า
ป๊อกขวา ป๊อกขวาแม่ชื่ออะไรตอบป๊อกซ้ายป๊อกขวาแล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่เป็นสองครับสองบวกสองเป็นสี่สี่ครับเออโรงเรียนเก่าชื่ออะไรป๊อก
อ่า ไม่ได้ตอบเฉยๆต้องทำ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 ตามเขาด้วย
เอออ่าแล้วก็แล้วก็พอถึงเวลาไอ้ป๊อกป๊อกเนี่ยมันก็กันป๊อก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 เงี้ยให้แยกประสาทอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ต้องตอบไปด้วยตอบไปด้วยอย่างเงี้ย
เร็วขึ้น อ่า เพราะการเป็นนักบิน เอฟ สิบหก คือประสาทมันต้องเร็วทุกอย่างเลยถูกไหมพี่
อ่าใช่คนคนที่คนที่ไปบินแล้วก็แยกประสาทพวกนี้ได้ดีอ่ะจะเป็นพวกที่ดีที่สุดนะคนตีกลองจะจะเป็นใช่เพราะมันมันจะแยกแยกประสาทได้แล้วเขาจะรู้แล้วเขาสั่งการไง
เท้า มือ
เอฟ สิบหก อ่ะมันออกแบบมาตอนสมัยนู้นนะเดี๋ยวนี้น่าจะมีเครื่องที่ดีกว่า
ครับ
เพราะว่าออกแบบแบบเป็นเขาเรียกแบบแบบ human machine อะไรเงี้ย man machine อะไรประมาณนี้ human กับ machine ว่าเข้ากันได้ยังไงมันจะแบบออกแบบมาว่าแบบแม้กระทั่งองศาของการเอียงตัวทำไงให้แบบยังมีแบบมองได้ชัดนั่งสบายแล้วก็ลดคือถ้าเกิดเราอยู่เงี้ย สมองกับหัวใจมันก็ห่างกันแค่นี้ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเวลาเราเอนเงี้ยมันก็ห่างน้อยลงตามตามแกนของโลกตามแรงดึงดูด
อ่า อ่า
เพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้เยอะเวลาเจอแรงจีอะไรเงี้ย
อ่า
แขนหนักก็จะมีที่วางแขนซ้ายขวาปรับขึ้นปรับลงได้ อะไรเหมือนเก้าอี้ทำงานที่เราปรับได้อะแล้วก็แบบข้อมือในมือแล้วก็เวลาดึงแรงจีอ่ะเราละมือไปที่อื่นไม่ได้เพราะมันหนักมาก
อ่า
เก้าจี มือเราหนักขึ้นเก้าเท่าอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ก็ได้แต่ว่าก็ใกล้ๆก็จะมีแบบอันนี้เป็นอันนี้นี่แล้วก็เวลามองจุดบอดของลูกตาคนอ่ะมันจะมีอยู่ประมาณเนี้ยที่มันจะเป็นเอ่อจะมีมุมที่จุดบอดอยู่คุณก็ต้องมีจุดบอดที่ตรงกับการออกแบบหน้าปัดเครื่องบินด้วยเพราะว่าไอ้ตรงที่บอดก็จะไม่มีสวิตช์ไม่มีไฟที่
อ่า มีมุม อืม
warning ที่สำคัญแต่ว่าถ้าไฟสำคัญขึ้นมาคุณต้องมองเห็นโดยที่ไม่มีจุดบอดของลูกตาเนี่ย
อ่า
กว่าจะมาเป็นนักบิน เอฟ สิบหก ของไทยต้องฝึกหนักแค่ไหน หนึ่ง เริ่มจากการสอบเข้าโรงเรียนนายเรืออากาศ ต้องมีคะแนนสูงมาก ทั้งวิชาการและสุขภาพร่างกายสุดเข้มงวด สายตาเกือบสมบูรณ์แบบ ไม่มีโรคประจำตัว สอง ฝึกพื้นฐานการบิน ใช้เครื่องบินฝึกเล็ก เช่น ซี ที สี่ หรือ ดี เอ สี่สิบสอง ฝึกควบคุมเครื่องบิน ขึ้นลง บินเดี่ยว สาม เข้าฝึกที่โรงเรียนการบิน เรียนรู้ระบบอากาศยานและการบินยุทธวิธี ฝึกบิน พี ซี เก้า และ แอล สามสิบเก้า เพื่อเตรียมเข้าสู่เครื่องรบจริง สี่ เข้าสู่โปรแกรม เอฟ สิบหก ศึกษาระบบการบินของ เอฟ สิบหก ละเอียด ยิบตั้งแต่ปุ่มเดียวจนถึงระบบเรดาร์ ฝึกจำลองสถานการณ์รบทั้งกลางวันและกลางคืน ห้า ฝึกบินจริง Conversion Training เที่ยวบินแรกต้องมีครูฝึกนั่งไปด้วย หลังจากนั้นบินเดี่ยว และฝึกในทุกสภาพอากาศ หก ฝึกยุทธวิธีขั้นสูง การรบอากาศสู่อากาศ Dogfight การโจมตีภาคพื้นดิน ภารกิจบินร่วมกับนักบินชาติพันธมิตร ทั้งหมดนี้ใช้เวลาอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ ปี ตั้งแต่เริ่มเข้าโรงเรียนทหารอากาศ จนกลายเป็นนักบินขับไล่ เอฟ สิบหก ตัวจริง นี่ไม่ใช่แค่อาชีพ แต่มันคือความฝันบวก
บิน เอฟ สิบหก ของไทย ขึ้นชื่อว่าเก่งที่สุดในอาเซียน เพราะผ่านการฝึกโหดแบบเดียวกับนักบินกองทัพอากาศสหรัฐ ทุกคนต้องฝึกการบินกลางวันกลางคืน และการโจมตีเป้าหมายแบบแม่นยำสูง ยังต้องซ้อมรบกับประเทศพันธมิตร เพื่อพัฒนาทักษะให้เหนือชั้นตลอดเวลา หลายประเทศยอมรับว่านักบินไทยมีสัญชาตญาณการรบที่รวดเร็วและแม่นยำ เอฟ สิบหก ไทยยังใช้ระบบอาวุธขั้นสูงที่ต้องอาศัยฝีมือการควบคุมสุดละเอียด นักบินเหล่านี้คือตัวจริงที่ทำให้กองทัพอากาศไทยแข็งแกร่งอย่างไร้คู่แข่ง
ป๊าพี่เอฟ ซี หลังจากที่น้องเดียไล่หูแล้วบอกได้เลยว่าบ่แม่นเรื่องง่ายจริงๆเนาะกว่าจะไล่เป็นนักบินขับ
คุณคิดว่านักบิน เอฟสิบหกไทยเจ๋งพอเทียบชั้นระดับโลกไหมคอมเมนต์
เอฟ สิบหก หรือว่ากริพเพนเนาะพี่ๆ เอฟ ซี บอกได้เลยว่าต้องฝึกซ้อม แล้วก็ต้องเรียนสูงสุดตั้งห้าปีเนาะพี่ๆ เอฟ ซี แล้วพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดฮู้ว่าเงินเดือนของนักบินขับ เอฟ สิบหก ประเทศไทยนี่กว่าจะได้เป็นนี่ไล่เท่าไหร่เนาะพี่ๆ เอฟ ซี คือสิเป็นหลักแสนหลักล้านพู้นบ่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดฮู้และมิ่นบอกน้องเดียแหน่เด้อป้าน้องเดียได้เห็นแล้วก็ถือว่าชื่นชมนักบินไทยเนาะชื่นชมกว่าเพิ่นจะเรียนจบกว่าเพิ่นจะฝึกไหลแต่ละขั้นตอนนี่บอกได้เลยว่าบ่แม่นเรื่องง่ายและที่สำคัญพี่ๆ เอฟ ซี จากหลักร้อยที่เรียนหรือว่าไปฝึกเหลือแค่หลักสิบป๊อเสี่ยงเสี่ยงแฮงเนาะว่าเสี่ยงตรงที่ว่าเออเฮาจะได้เป็นนักบินบ่นี่นะก็คือเสี่ยงว่าเพราะว่าจากหลักร้อยหลักพันเหลือแค่หลักสิบที่คัดเลือกเอาหั้นนะพ่อพี่น้องโอ้โหบ่แม่นเรื่องง่ายจริงๆก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ทหารที่ขับ เอฟ สิบหก เด้อแต่บอกได้เลยว่ามีแต่ผู้หล่อๆเนาะแต่เสียหลาย เอฟ ซี บอกว่าเพิ่นมีเมียแล้วเนาะถึงเพิ่นมีเมียแล้วเฮาก็แอบมักอยู่ห่างๆนี่แหละเนาะพี่ๆ เอฟ ซี อ่ะคลิปวิดีโอนี้น้องเดียเองก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทั้งสองน้องเดียสาวลาวในเด้อจะบ่ไลผัดผาคลิปต่อๆไปเนาะพบกันคลิปหน้าพ่อพี่น้องกับสบายดีบ๊ายบาย